ว่าจะไม่ออกกำลังกายหน่อยเหรอพาวิ่งก็แงบเงียบแล้วก็ลงมาเลย ฮะ ว่าจะเป็นหมาขี้เกียจเหรอ ฮะ ว่าจะเป็นหมาขี้เกียจเหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะพี่ป๊อปพี่กวินบอกว่าไม่ได้นะ <laughs> ไม่นะไม่นะผ้าไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่แคะไม่แทะ โอเค เปอร์ครับเปอร์ไม่แทะลูก เดี๋ยว Cooper เนี่ย ไม่ได้ไม่ให้กัดด้วย ไม่ให้กัดด้วย <laughs> ไม่ให้กัดด้วย มีเปอร์นี่ต้องทำความสะอาดบ้านบ่อยเลยอะถูบ้านบ่อยเลย หืม วันนี้น้องแปรงขนหรือยังคะ เดี๋ยวแปรงขนกันไหม แปรงขนกันไหม นะ มาแปรงขนให้เปอร์กันนะคะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะ เดี๋ยวเปอร์จะโดนแปรงขนนะ แปรงขนให้เปอร์กันนะ โอเค เปอร์ก็จะมีน้ำยา นี่ ฉีดสเปรย์ให้เปอร์แล้ว เปอร์อยู่ตรงนี้ก่อนอุ้ยหอมจังเลย อ่ะให้เพื่อนๆเจอหน้ากันหน่อยโอเคเป็นแบบนี้ ไม่เปอร์หยุดก่อนแม่แปรงขนให้น้องก่อน เดี๋ยวขนไม่สวยเดี๋ยวน้องขนไม่สวยนะ นะคะ หอมจุงเบย นี่ น้องหอมจังเลย เขาจะกลิ่นเหมือน baby oil นี่แหละค่ะ ของเด็ก เปอร์ น้องไปเอาแมงอะไรมาฮะ โอ้เม็ดแมงลักเอ้ยเม็ดแก้วมังกร คุณแม่แปรงให้ก่อนคุณแม่แปรงให้น้องก่อนโอเค น้องนิ่งนะน้องนิ่งได้ปะไม่ได้ไงน้องนิ่งไม่ได้ไงน้องก็เลยต้องโดนจับอย่างนี้ไง ไม่ได้เปอร์ โอเคนิ่งนะเปอร์นิ่งก่อนนะคะเปอร์นิ่งๆก่อนนะโอเคนะ เปอร์คนเก่งเปอร์คนเก่งนิ่งก่อนนะแม่แปรงขนนะคะนิ่งนะนิ่งนะ no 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 นิ่ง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 โอเคโอเคโอเคนิ่งนิ่งค่ะนิ่งนิ่งค่ะมันจะได้เสร็จเร็วๆไง นิ่งนิ่งค่ะ น้องจะได้เสร็จเร็วๆไงน้องจะได้มีขนสวยๆเนี่ย นะมาม่ายังไม่ได้แคะขี้หูให้ด้วยนะวันนี้ เมื่อวานแคะไปรอบหนึ่งแล้วตอนอาบน้ำให้ no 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 หยุด stop Cooper เก่งมากเก่งมากเปอร์เก่งมาก อย่าแทะมือแม่ มันจักกระดือย No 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 Cooper Cooper นี่ไม่ใช่กวินนะจะได้อยู่นิ่งไม่เป็นเนี่ย ว้าว ใกล้ละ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 อีกนิดนึง ล็อกเลย แม่ล็อกเลย นี่ไง เห็นไหม ได้ละ ว้าว ว้าว <laughs> ไปละ เปิ้ลออกมา น้องนิ่งก่อน แล้วแม่จะไม่แปรงขนน้อง เพราะว่าหมอคุณแม่จะหยุดแล้วนะ โอเค เปอร์บอกเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนึง เปอร์ไม่หยุดอ่ะ โอเค โอเค หยุดนะ ไปเลย ไปอยู่ตรงนั้นเลย เสร็จแล้ว Cooper ออกก่อน Cooper ออกจากตรงนี้ก่อน โอเค หิวน้ำเหรอ
รีบนอนได้ไหม รีบนอนไหม
เที่ยงยังคะ อ๋อ ก็จะเที่ยงละ โอเค แปรงขนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลนอนพักผ่อนไปเลยนะ บ๊ายบายค่ะ หมาบอกบอก หมาบอกบอก แน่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 ปากปะปากนี่จะไป แทะเสือนะคะนั่นน่ะ แปรงขนเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ขี้หูค่ะ ดู นึกว่าจะหลับ
เกาให้กินไปอีกแล้วเหรอ
พอแล้ววินพอแล้ว
มันแต่
วินมาจัดการ Cooper ให้หน่อย Cooper แทะเสื่อเนี่ย มันไม่ใช่อาหารไง แล้วไม่เอาหนูออกมาข้างนอกหาเสื่อแล้วหนูก็ไม่มาวิ่งเล่น
รอบเดียวเลย